สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou กันเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นปืนฟาร์มาสกับรายการ skin ปืนที่ถูกลืมนะครับผมท่านผู้ชมนี่ผมเอาฟาร์มาสวันนี้มาผมใส่ skin นี้มา skin บลัดดี้ชานั่นเองนะผมมีใครจำได้ปะว่าแบบ skin เนี้ยทุกคนมีกันบ้างหรือเปล่าแบบจำได้วิธีที่แบบได้มาไหมผมจำไม่ได้ว่าแบบผมเอามาได้ยังไง skin นี้มันแบบมันมีอยู่ในคลังกูตอนไหนวะอะไรประมาณนี้เลยอะคือแบบลืมไปแบบลืมจริงๆนี่ครับผมก็เลยแบบจับมาทำรายการนี้ซะเลยนะผมเพราะว่ามีคนถามหาบ่อยเหมือนกันว่าเอ้ยพี่รายการที่หายไปไหนแล้วเหรอเว้ยนี่ไงฟาร์มาส ขอบคุณครับ โอ้โหซ้ำไม่ตายด้วย ปืนเลยวะเนี่ย ไหนว่าฟาร์มาสวะเอานี่ไง อ่าได้ฟาร์มาสด้วยท่านผู้ชมนี่หน้าตาก็ประมาณนี้ผมในเกมนะไหนวะนี่นี่ <laughs> มีป่ะทุกคนมีป่ะ ส่วนตัวผมไม่มีนะครับเอ้ยไม่ใช่จำไม่ได้ดิเออมีอยู่แต่จำไม่ได้ว่าได้มายังไงนะ เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะโดนไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนเราเบอร์สองเหมือนจะโดนนะครับ หรือว่าเบอร์สองไล่ยิงมันวะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย วัด อย่ายิงเพื่อนฉัน ถึงเพื่อนฉันจะไม่อยู่จอ อะไรวะ อ๋อมันแปลงเป็นพุ่มไม้เหรอ
Double kill.
ผมนี่งงเลยครับจังหวะเมื่อกี้ งงแบบงงหนักมวก ข้างในก็กำลังใส่นัวกันอยู่เดี๋ยวกำลังไปช่วยครับกูออยเรียบร้อยกูออยดาว ออยดาวออยดาวเฮ้ย โอ้เกือบนะครับเกือบ
Team Wipeout.
อุ้ย มีคนมาทุกคน
Quadra kill.
มีคนกำลังมาทางนี้ อุ้ยอุ้ย ทำไมเขาไม่ใส่ชุดเสื้อผ้ากันเลยวะทำไมเขาใส่ตัวแบบธรรมดากันหมดเลยวะเนี่ยหรือว่ากูไม่โหลดทรัพยากร หรือพี่ไม่โหลดทรัพยากรครับน้องๆมันจะไปหาเพื่อนผมอีกแล้วแล้วเพื่อนผมก็หลุดอ่ะ นั่นไงเรียบร้อยโดนแล้วนี่เพื่อนผมโดน โอ้ยโดนคู่โดนทอก้อนด้วยนะครับ อย่าฆ่าเพื่อนเราอย่าโอ้ย ฟาร์มัสไม่มีจับคือมันเล่นยากมากเลยนะท่านผู้ชม มันต้องแบบทำยังไงถึงจะแบบเล่นง่ายวะเนี่ยแม่งเอ้ยคือแบบต่อให้ฟาร์มัส skin ดีๆผมก็เล่นไม่ก็เก่งนะฟาร์มัสเนี่ยเล่นยากนะครับ ต้องถามแบบ main ฟาร์มัสในช่องอะไรครับผมน้องๆพี่ทุกคนเนี่ยมีใครเล่นฟาร์มัสเป็นแบบปืนหลักไหมเนี่ยมีป่ะทุกวันเนี่ย ถ้ายังมีอยู่แสดงว่าต้องแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่แบบเล่นเล่นได้แบบต้องใช้ความอดทนอะกว่าจะผ่านจุดที่แบบฝึกแบบความยากลำบากของมันมาได้นะ แล้วศัตรูตัวนี้มันวิ่งหายไปแล้วไหนก็ไม่รู้นะ ช่างมันแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปชุบเพื่อนดีกว่านะครับ เอาละทุกคนตอนนี้เราก็เคลียร์เมืองพีคสำเร็จแล้วนะครับผมชุบเพื่อนขึ้นมาได้หนึ่งคนแล้วก็มีคนกำลังที่จะมาบุกพีคใหม่อีกเหรอ เฮ้ยหาบิ๊กฟุตมาด้วย มาดิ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 อุ้ยอ้าวบิ๊กฟุตชนบิ๊กฟุตชน ลงป่าวะเฮ้ยเหมือนจะมีการยิงกันเกิดขึ้นที่ข้างในพีคอีกนะครับยังไม่หมดเหรอ เพื่อนผมมันจะยิงนะฮะ แต่ว่าศัตรูที่ขับบิ๊กฟูมามันไปไหนแล้ววะเนี่ย หาย ศัตรูหนีนะครับท่านผู้ชม หนีป่าวะ เออเหมือนมันจะลงรถหนีไปเลยเนี่ย ถามจริงโอ้ยไม่หนี ให้ตายเถอะโอ้ยเล็งหัวแต่ลงตัวเฮ้ยชิบหายละ โอเค ดีที่มันยิงเรามั่วนะครับถ้ามันยิงไปถูกทางนี่เราตายแน่ๆโอ้โห เกือบไปแล้วเอ้ย ตายไปซะสาวน้อย เอามาเอาของพวกเจ้ามาอุ้ยมีคลิปว่าปืนให้เราด้วยนะครับ แจมแล้วเขาเล่นสกาด้วยดิประเด็นน่ะ ของแรงเล่นของแรงซะด้วยนะสกานี่เป็นปืนค่อนข้างเล่นจะง่ายนะครับผมเหมาะสำหรับแบบผู้เล่นมือใหม่ทุกคนเลยนะครับผมยิงง่ายยิงแรงนะ มีคนชุบกันอยู่บนพีคอีกแล้วไม่ได้ไปไหนแล้วครับวันนี้ อยู่จะพีคนี่แหละไม่ต้องไปไหนแล้ว เดี๋ยวเราจะขี่รถไปแล้วก็สลับเบาะนั่งทุกคนแล้วก็แบบยิงปืนบนรถนะครับผมมาดูกันว่าเขาจะแบบทำยังไงนะอุ้ยศัตรูแบบศัตรูกำลังนั่งแบบนั่งหมอบอยู่ นั่งหมอบอยู่นั่งหมอบอยู่ชุบปุ๊บอ่า ลงรถลงรถลงรถชุบปุ๊บ โอ้โหมันไม่โดนอ่ะคือมันไม่ล็อกเป้ามันก็เลยไม่โดนอ่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรเดี๋ยวช้าเลยแล้วกันนะครับขาดแม็กลั่นเหมือนเรายังขาดแม็กลั่นอยู่ แล้วเจ้าเปิ๊บเอออยู่ตรงนี้ครับเพื่อน พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรมาจากไหนนี่ผมอยู่ตรงนี้ครับพี่เพชร เอาละไหนไหนไหนแล้วครับผมไม่ต้องไปแล้ววันเนี้ยผมอยู่ที่เมืองพีคนี่แหละเมืองเดียวไม่ต้องไปไหนเลย เดี๋ยวผมซื้อแม็กลั่นก่อนท่านผู้ชมมาดูกันว่ามันจะแบบลั่นได้ดีขึ้นแบบสักแค่ไหนกันนะฮะ อ่าซื้อตลาดนี้ได้ไหม อ๋อซื้อไม่ได้นะผม ตอนแรกนึกว่าซื้อตลาดตรงข้างนอกกับข้างในได้ อุ้ยรัวขึ้นเยอะเลยครับผมแต่ว่าปืนดีจัดเหมือนตี้จะไปตี้วงไฟอยู่ตรงเนินเทพครับผมเนินเทพแต่ก่อนของ Free Fire คือตรงนี้แหละแต่ตอนนี้มันเนินเทพโดนปรับใหม่นิดหน่อยก็ไม่ค่อยเทพละมันเป็นเนินแบบอ่าค่อนข้างที่แบบ ต่อกรง่ายอยู่ อุ้ย เข้าหัวเฉย
Team Wipeout.
เรียบร้อย แสดงว่ามันยิงกับตัวข้างล่างอยู่นะครับเนี่ยจากการตั้งฮะ อ๋อโอเคตกใจประตูวาร์ปเรากลับมาไม่ใช่ประตูวาร์ปเราได้จากไอ้นี่อุ้ยเข็มชุบ อ้าวเก็บของเฮ้ยเพื่อนบอกว่าเยี่ยมเลยอะไรเพื่อนเรายิงนะฮัลโหล โอ้โห เรายิงเรายิงอ๋อไม่ใช่เราไม่ใช่คนที่พูด เดี๋ยวผมพาคนนี้ไปบุกดีกว่าขึ้นมาเพื่อนขึ้นรถมา มันน่าจะทำให้แบบล็อกเป้าอยู่บนรถได้เนาะคือแบบมันล็อกเป้าไม่ได้อยู่บนรถแล้วมัน มันก็ไม่ค่อยเกรียนสุดๆอ่ะคือถ้ามันล็อกเป้าบนรถได้คือมันจะเกรียนโคตรเลยว่ะเกรียนเกรียนจัดอ่ะ นั่นคือแบบมีมีวิธีเดียวนะผมลองคิดอยู่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบลองหา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาใช่ไหมแล้วขับบิ๊กฟูดเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไล่ยิงอ่ะมันจะเป็นยังไงวะ แต่คือกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มันหายากนี่แหละประเด็น อุ้ยแล้วเพื่อนเราโดนสองเลยนะ มันจะเป็นตัวตึงแล้วเรื่องนี้ชนแม่งเลยแล้วกัน ไอ้ลิงจ๋อ เอ็งทำเพื่อนพี่เหรอ ฮะโอ้โหเพื่อนพี่ตายตอกเลย โอ้ยโอ้ย เราไม่มี scope สี่ว่ะท่านผู้ชม ผมต้องหา scope สี่ก่อนนะครับมีไหมตัวนี้ก็ไม่มี เฮ้ยตัวไหนวะ อ้าวเจ็บแล้วนะศัตรูเจ็บจัดนะครับ ศัตรูเจ็บหนักเลยเอาเพื่อนไปด้วยเหรอ อ่ะมาไหม เอามาไหม เอามาไหมโอเคไปว่ะเพื่อนไปเพื่อนเราใส่หัวกระต่ายแล้วผมทรงตึงจัด ไหนวะศัตรูไหนวะ เอาศัตรูไม่อยู่เลยครับผมไปไหนก็ไม่รู้นะผู้ชมน่าจะเข้าวงมาแล้วแหละ ไปดีกว่า น่าจะถอยเข้าไปในพีคนะครับ อ๋อนี่ไงอยู่นี่เองยืนพันยาโอ้ยชนไม่โดน ยืนพันยาสบายใจเลยนะ ทำไมปืนเรามันไม่แรงเลยวะ จะตายทุกคนเมื่อกี้ยืนแลกกับลูกซองระยะไกลแต่เราเกือบล่วงนะครับให้ตายเถอะ มามา skin นี้นี่มันเล่นยากจริงๆแต่ก็ก็อย่างว่าแหละคือสมัยแบบสี่ห้าปีก่อนน่ะ skin แบบมัน skill ตัวละครมันก็ไม่ได้โหดขนาดนี้ไงถูกป่ะทุกคนยิงกันแป๊บๆก็ตายแล้วแต่ทุกวันนี้ก็แบบมันมีหลายอย่างทั้งกงทั้งเกาะทั้งเลือดนะครับ ชิป up ปืนอะไรอีกโอ้โหหลายอย่างชิป up ตัวชิปอ่าเพิ่มเลือดอะไรเงี้ย ทำให้ตัวละครแบบหลายๆตัวมันถึกเยอะขึ้นนะผมทำให้แบบว่าฟาร์มาสแบบหรือว่า skin เก่าๆเนี่ยเอามาใช้เล่นแบบปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆที่จะแบบเอามาเล่นได้นะ ยกเว้นเป็น skill พวกแบบว่า skin เทพๆจริงๆอ่ะพวก เอ เค ขาพวกอะไรเงี้ย อุ้ยเชื่ออะไรวะน่ะ อ่าฆ่ามัน ฆ่ามัน ฮึ่มฮึ่มฮึ่มเจอพี่หน่อยเจอพี่หน่อย เฮ้ยทำอะไรมาเพื่อน มันไปไหนแล้วตัวเนี้ย อ้าวเรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยโดดลงบ้านอย่างนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเพื่อน อะไรไปเรียงแสกโอ้ยผมลืมชุบเพื่อนโอ้โห ลืมไปเลยลืมอะไรแม่งกูลืมชุบเพื่อนชิบหายละ เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนดีกว่าตอนนี้คนเหลือประมาณสี่คนนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว <laughs> ขึ้นมาก่อนลืมลืม sorry ท่านผู้ชมเดี๋ยวบางคนชอบบอกว่าผมแบบไม่ชอบชุบเพื่อนเนี่ยจริงผมชุบนะครับผมพยายามชุบเพื่อนตลอดนะถ้ามีโอกาสนะครับผมแต่ส่วนมากผมจะลืม อ่าเกิดมาเพื่อนเกิดมา อ่านี่เห็นไหมชุบแล้วนี่เออใครบอกเราไม่ชุบพงไม่ชุบเพื่อนนะครับ พูดไปเรื่อยนะเฮ้ยโอ้ยโดนวิ่งไปข้างหลัง เอ้า มาไงอ่ะนม ฝันดี สวัสดีครับเพื่อน ทำไมซูมไม่ได้วะ
Killing spree.
โอเค ศัตรูก็ยังเหลืออีกสองตัวนะผู้ชมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อาจจะอยู่ข้างในหอนาฬิกาก็ได้นะ อ่าฟาร์มาสแดงคู่กับระโบแดงไว้เดือดเดือด ไหนขี่รถเข้ามาดูก่อน แวว มีคนปะวะไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลยเฮ้ยมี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  เหมือนเขาจะแบบวางระเบิดอยู่นะผมท่านผู้ชมแน่ เชี่ย เรียบร้อย เอาศัตรูมันชุบเพื่อน อุ้ย เรียบร้อยฟาร์มาสบุกบ้านก็จบไปที่เราสำหรับการรีวิว skin ปืนที่ถูกลืมนะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวมีอีกนะใครอยากให้มีก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแนะนำ skin ปืนที่ถูกลืมหน่อย skin อะไรดีต่อไป